มีใบโหระพาเลยลูกแม่แม่มเด็ดมาให้ มื้อเช้าของทองดีวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นกับหมูทอดนี่ ขนาดมันกินหมูทอดยังเห่อขนาดนี้เลยทองมันจะกินอะไร กินอะไรลูกฮะ กินหมูทอดกับไส้กรอกมึงยังเหม่อเลย แม่ยืนมองอยู่เลยเนี่ย แม่แม่ยืนมองแล้ว กินข้าว อนุสาใส่ใบโหระพามาให้มึงใบนึงเนี่ย ดุยต้องดูนกเลย ไม่ต้องแบ่งนก กินข้าวเข้าไป ข้าวไม่อยากจะกินจ้องจะแบ่งแต่นก แบ่งนกจนผอมแล้วเนี่ยดูสิ เนี่ยดูผอมแล้ว จะไปแบ่งนกมันทำไม มันมีหนอนกินลูก เขามีหนอนกิน ไม่ต้องไปแบ่งเขาหรอกอะไรเป็นห่วงนก เป็นห่วงนก มองนก มองนกอีกแล้ว รีบกินสิลูก มองนกทำไม นกก็มารอแล้วจริงๆนะคะ ก็จะมีนกเอี้ยง แล้วก็จะมีนกกระจอก แล้วก็จะมีนกเขานะคะ แต่ว่าที่เจ้าทองดีชอบเลี้ยงอาจจะเป็นนกเขากับนกเอี้ยง นั่นน่ะ มันจะเริ่มมารอกันเพียบแล้วมารอข้าวหมานะคะ นก จะมีที่ต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยจะมีเสียงร้องอยู่เต็มเลยนกนะคะ มารอ นะแล้วมันก็จะกินแต่กลับไปแล้วมันก็จะเหลือเอาข้าวไว้ให้นก แล้วนกก็จะไม่กินข้าวในชามของทองนะ เดี๋ยวก็เป็นไข้หวัดนกอะลูกเลี้ยงนกนะแล้วก็มันจะมองนกนะนกมาแล้ว แต่มันจะไม่ชอบให้นกเอี้ยงมากินข้าวในชามนะคะ เพราะว่าตัวมันดำๆนะ มันจะเกลียดอีกากับนกเอี้ยง จะชอบพวกนกเขาพวกอะไรเงี้ย นกเอี้ยงไอ้นกอะไรนะ นกกระจอกอะ มันจะเลี้ยง เลือกสายพันธุ์นะคะ นะจะเริ่มกินตะกรับนะสังเกตจะกินตะกรับเดี๋ยวจะเหลือข้าวไว้เต็มชามเลยแล้วก็เอาไว้ให้นก น่ะมาแล้วมากันเพียบเลยนกกระจอก มารอกินนกนะคะ ไม่มารอกินข้าวไม่ใช่มารอกินนก มารอกินข้าวนะคะ นี่ เพียบเลย มองแล้วมอง มอง มองหานก เริ่มมาใกล้แล้วมาเริ่มใกล้เสร็จนี่นี่นี่มาแล้ว เริ่มมากันแล้ว นี่ อันนี้ก็จะรีบกินจะกลับ เพราะว่าจะไม่ให้ไม่เลี้ยงแต่ข้าวนะแต่ไม่เลี้ยงกลับ เห็นไหมคะนกเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วนั่นน่ะเริ่มมาแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะไม่ค่อยรีบกินข้าวหรอกเนี่ย slow life เนี่ย มาแล้วเนี่ยมาแล้วบินมาเพียบเลยทีนี้ ได้เวลาแล้ว เนี่ยมาเพียบเลย นางเลี้ยงนกจริงๆ มาแล้วมาแล้ว รีบกินกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวโดนแย่งกลับ และบางทีถ้ามันกินหมูหลงไว้นะ มันก็จะ กลับมาเอาหมูมันคืนนะ มันก็จะมาไล่นกนะ เอาหมูมันคืนนะ มันให้แต่ข้าวอย่างเดียว นี่ มาแล้วมาแล้ว เพียบเลย ไปแล้ว เลี้ยงนก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปนะคะ เพราะว่า นกเห็นคนก็จะไม่กินข้าวนะคะ